China Media Group หรือ CMG จัดกิจกรรมฉลองเทศกาลตรุษจีนบนรถไฟจีน-ลาว ที่สถานีเวียงจันทน์มีการแสดงต้อนรับเทศกาลตรุษจีน โดยนักเรียนและนักแสดงจากลาวร่วมแสดงการเชิดสิงโตและมังกรแบบจีนและแบบลาว รวมถึงมีการจัดการแสดงพื้นบ้านหลายชุดจากทั้งลาวและจีน นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดแสดงบนรถไฟจีน-ลาวด้วย และเจ้าหน้าที่ประจำรถไฟยังมอบของขวัญพิเศษให้กับผู้โดยสาร ผู้โดยสารชาวจีนบอกว่า ครอบครัวชาวจีนจะร่วมชมรายการพิเศษทางโทรทัศน์เพื่อชมงานกาล่าชุนหว่านในวันส่งท้ายปีเก่าของจีน
会啊，肯定啊，我们中国人肯定除夕晚上家家户户都会在。
ຕົວເມືອງກໍມີສີສັນ ມີຄວາມເບີກບານມ່ວນ ຊື່ນຂຶ້ນ
เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ການ ທ່ອງທ່ຽວກໍ ຄຶກຄື້ນຂຶ້ນ
นายสอนไซ สีพันดอนนายกรัฐมนตรีสปป.
ແລ້ວກໍສອງ ມາກໍແມ່ນ ແລກປ່ຽນ ວັດທະນະທຳ
ลาวกล่าวว่ากิจกรรมฉลองเทศกาลตรุษจีนไม่เพียงแต่ทำให้ผู้คนรู้จักและเข้าใจวัฒนธรรมจีน
ໃຫ້ ປະຊາຊົນລາວ ແລ້ວກໍ ປະຊາຊົນ ຈີນກໍ ຮູ້ໄດ້ ສິລະປະ ວັດທະນະທຳ ຂອງລາວ.
แต่ยังเสริมสร้างความผูกพันระหว่างชาวลาวและชาวจีน กิจกรรมนี้ยังช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยว ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวของสปป.ลาวคึกคักมากยิ่งขึ้น เส้นทางรถไฟจีน-ลาวมีระยะทาง 1,035 กิโลเมตร วิ่งจากคุนหมิงถึงเวียงจันทน์ เริ่มให้บริการเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม ปี 2021 เป็นโครงการเรือธงภายใต้โครงการข้อริเริ่ม 1 แถบ 1 เส้นทาง